ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มา ทำข้อสอบคณิตศาสตร์นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนาน อาทิตย์กว่า <laughs> ก็ ติด เรื่องเรียนนะครับ ไปเรียนเลยไม่มีเวลามา ทำข้อสอบสักเท่าไหร่ ตอนกลางคืนก็ ทำงานที่อาจารย์สั่ง โอเค แล้วก็มาทำข้อสอบกันเลยนะครับ จากโจทย์ ที่ให้มาก็คือ เลข 5 จำนวนเรียงกัน รวมกันได้ 100 และมีผลต่างของเลขจำนวนหน้ากับจำนวนหลังเท่ากับ 5 จงหาเลขจำนวนมากที่สุด หมายถึง เลข 5 ตัวเนี่ยรวมกันแล้วได้ 100 พอดี แล้วเลขที่อยู่ติดกันก็คือผลต่างเลขที่อยู่ข้างหน้ากับข้างหลังคือ 5 ห่างกัน 5 อาจจะยังไม่เข้าใจก็คือ สมมุติ อันนี้ คือเลขสมมุติ 10 ห่างกัน 5 ก็คือต่อไปก็เป็น 15 ต่อไปก็เป็น 20 ต่อไปก็เป็น 25 อย่างเช่น อันนี้ 0 ต่อไปก็จะเป็น 5 ต่อไปก็จะเป็น 10 ต่อไปก็จะเป็น 15 หรือ อันนี้อาจจะเป็น 20 นี้ห่างอีก 5 ก็คือ 25 30 35 ประมาณนี้ ทีนี้เราสังเกตได้ก็คือเลขตัวแรก เราไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไร บางครั้งก็จะเป็น 10 ก็ได้ 0 ก็ได้ 20 ก็ได้ 100 ก็ได้ 1,000 ก็ได้ เราไม่รู้ ก็เลยจะสมมุติตัวเลข เลขตัวแรกขึ้นมา เลขตัวแรกสมมุติให้เป็นตัว x ทีนี้ มันห่างกัน 5 ก็แสดงว่า x เนี่ย เพิ่มไปอีก 5 เห็นไหม ตัวที่ 2 ก็คือ จาก x บวก5เนี่ยก็เพิ่มไปอีก 5 ก็จะกลายเป็น 10 ทันนะ x บวก 5 บวกไปอีก 5 ก็จะได้ x บวก 10 ตัวต่อมา ก็บวกไปอีก 5 เหมือนกัน ก็จะเป็น 15 4 ตัวแล้ว อีกตัวหนึ่ง บวก 20 โจทย์เขาบอกว่าเนี่ย 5 จำนวนเนี่ยรวมกันแล้วได้ 100 พอดี แล้วก็เอามารวมกันเลย ก็เป็น x บวกกับนี่ตัวที่ 2 ก็คือ x บวก 5 บวกกับตัวที่ 3 x บวก 10 ตัวที่ 4 x บวก 15 ตัวที่ 5 x บวก 20 แล้วมีค่าเท่ากับ 100วิธีทำก็คือ ตัวเลขบวกกับตัวเลข ตัวแปรบวกกับตัวแปร ตัวแปรก็จะมีตัว x x มีกี่ตัวก็คือ เอาสีน้ำเงิน 1 2 3 4 5 x มี 5 ตัวก็จะเป็น 5x ทีนี้ตัวเลขบวกกับตัวเลข อันนี้ 5 กับ 10 เป็น 15 15 บวก 15 เป็น 30 ทีนี้ 30 บวกกับอีก 20 เป็น 50 เท่ากับ 100 ก็แก้สมการ 5x เท่ากับ 50 จากบวกฝั่งซ้ายย้ายมาฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นลบ ก็จะเป็น 100 ลบ 50 ก็เหลือ 50 x เท่ากับ 50 หารด้วย 5 x เท่ากับ 10 ก็คือเริ่มต้นด้วย 10 ทีนี้ 10 ไม่ใช่คำตอบที่เขาต้องการ เพราะว่า 10 ไม่ใช่จำนวนมากที่สุด 10 เป็นจำนวนแรก ก็แสดงว่าเราต้องเอาจำนวนที่มากที่สุดคือจำนวนสุดท้าย ก็ x บวก 20 ก็ได้ x คือ 10 ใช่ไหม บวก 20 ก็จะได้ 30 ตอบข้ององู ถ้ายังไม่แน่ใจก็แทนค่าดู ลองแทนค่า เอาสีเขียว จำนวนแรก 10 จำนวนที่ 2 x บวก 5 ก็คือ 10 บวก 5 ก็จะได้ 15 จำนวนที่ 3 นี่คือจำนวนที่ 3 x บวก 10 ก็คือ 10 บวก 10 ก็จะได้ 20 จำนวนที่ 4 x บวก 15 10 บวก 15 35 จำนวนที่ 5 x บวก 20 ก็จะเป็น 10 บวก 20 ก็ได้ 30 เอาเลขที่เป็นหลัก 10 รวมกันก่อน 10 บวก 20 เป็น 30 เป็น 60 นี้รวมกันได้ 40 ก็จะได้ 100 พอดี คำตอบนี้ตอบงองู 30 สมการเป็นจริง สำหรับข้อนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ